สวัสดีครับวันนี้มาทำไอติมนมสดสตรอเบอรี่ไว้กินกันนะครับผม หวานเย็นสดชื่นมากเลยครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาดูวัตถุดิบที่ใช้กันเลยนะครับก็จะมีสตรอเบอรี่แช่แข็งนะครับ250 กรัมน้ำตาลทราย6ช้อนโต๊ะนะครับจะเอาไปเคี่ยวกับสตรอเบอรี่นมโคหรือว่านมรสจืด500 ml นมข้นหวาน30 ml แป้งข้าวโพด2ช้อนโต๊ะ น้ำตาล6ช้อนโต๊ะนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาเคี่ยวสตรอเบอรี่ก่อนนะครับผมใช้ไฟกลางในการเคี่ยวใส่สตรอเบอรี่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ6ช้อนโต๊ะใครที่อยากจะได้หวานกว่านี้ก็เพิ่มได้นะครับจากนั้นก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับใครจะนำสตรอเบอรี่ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนก็ได้นะครับจะได้เคี่ยวง่ายๆนะครับผม จากนั้นก็เคี่ยวต่อจนสตรอเบอรี่หนืดข้นแบบนี้นะครับทุกคนก็ใช้ตะหลิวนะครับกดๆให้สตรอเบอรี่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับวันนี้ใช้สูตรเคี่ยวนะครับเวลาที่เรานำสตรอเบอรี่เข้าแช่ช่องฟรีซสตรอเบอรี่ก็จะไม่ได้แข็งมากจนเกินไปนะครับผมแล้วก็ได้ความหอมของกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ เมื่อเคี่ยวเสร็จแล้วก็นำออกมาพักไว้เลยครับ พักสตรอเบอรี่ไว้ให้สตรอเบอรี่เย็นเลยนะครับผม ในช่วงระหว่างรอนะครับเราก็จะมาต้มนมรอนะครับใส่แป้งข้าวโพดลงไป2ช้อนโต๊ะใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะครับเพื่อให้ตัวเนื้อไอติมของเราเนี่ยละลายช้าแล้วก็ตัวเนื้อไอติมของเราจะมีความหนืดข้นนะครับผมไม่ได้แข็งโป๊กจนเกินไปเมื่อออกมาเป็นไอติมนะครับ ตามด้วยนมโคสักเล็กน้อยก่อนครับ หลังจากนั้นก็คนให้แป้งข้าวโพดละลายดีเลยครับ ถามว่าไม่ใส่แป้งข้าวโพดได้ไหมไม่ใส่ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่นมส่วนที่เหลือลงไป ตามด้วยน้ำตาลนะครับความหวานปรับลดได้นะครับผม ตามด้วยนมข้นหวานครับ30 ml จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีก่อนครับ นำไปตั้งเตาได้เลยครับผม ในการต้มนะครับเราจะใช้ไฟกลางในการต้มเพื่อนๆต้องหมั่นคนไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่คนเนี่ยแป้งข้าวโพดจะติดก้นกระทะแล้วก็ไหม้ได้นะครับพอไหม้แล้วเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นแปลกๆนะครับผม จากนั้นก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยจนส่วนผสมของเราจะเนืดขึ้นนะครับ เมื่อส่วนผสมของเราเนืดแบบนี้นะครับเดือดแล้วก็ปิดเตาลงได้เลยครับ วันนี้นมของเราจะไม่ได้หนืดข้นจนเกินไปนะครับผม หลังจากนั้นก็นำนมมาพักไว้ให้เย็นตัวเลยนะครับ เมื่อนมเย็นตัวแล้วเราก็นำมาเทใส่เหยือกนะครับเทใส่ภาชนะที่จะเทใส่พิมพ์ไอติมได้ง่ายๆนะครับผม จากนั้นครับเราก็นำสตรอเบอรี่ที่เย็นตัวแล้วมาตักใส่พิมพ์ไอติมเลยครับพิมพ์ไอติมพี่บิ๊กซื้อจาก Shopee นะครับเป็นพิมพ์ซิลิโคนราคา390 บาทนะครับ พี่บิ๊กไม่ได้มาโปรโมทสินค้านะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าซื้อจากไหนจะไปซื้อตามนะครับบางคนก็คอมเมนต์บอกพี่ว่าสุดท้ายก็เป็นการโปรโมทสินค้าอะไรแบบนั้นนะครับผมที่จริงไม่ได้โปรโมทนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็ตักให้ครบทุกช่องเลยนะครับ จากนั้นก็นำนมเทใส่ให้ครบเลยครับผม ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากทำวิธีนี้นะครับก็ใช้เป็นนมสดเทลงไปเลยนะครับแต่เวลาออกมาเป็นไอติมก็จะแข็งหน่อยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆนำไม้ไอติมมาคนก่อนนะครับเพื่อให้ส่วนผสมของเราตกลงไปก้นพิมพ์ไอติมได้ครบนะครับผมจะได้เต็มพิมพ์นะครับ บางทีถ้าเราไม่คนเนี่ยมันอาจจะไม่เต็มพิมพ์นะครับผม จากนั้นก็ตักส่วนที่เกินออกมา เทส่วนผสมที่เหลือลงไปเลยครับเช็ดทำความสะอาดสักเล็กน้อยนะครับ ปิดฝาได้เลย นำไม้ไอติมของเรามาเสียบใส่เลยครับเวลาเสียบไม้ไอติมนะครับไม่ต้องเสียบลงไปลึกจะทำให้แท่งไอติมของเราสั้นนะครับไม้ไอติมพี่บิ๊กก็ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับผมประมาณ15 บาทนะครับ50 ไม้ หลังจากนั้นนำเข้าแช่ช่องฟรีซนะครับย้ำว่าแช่ช่องฟรีซนะครับเป็นเวลา 6-7 ชั่วโมงหรือใครจะแช่1คืนก็ได้นะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นแต่ละเครื่องด้วยครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับก็นำพิมพ์ไอติมออกมาได้เลยครับ จากนั้นนะครับก็เปิดฝาพิมพ์ไอติมออกได้เลยครับ จากนั้นก็ดึงๆนะครับบิดๆพิมพ์ให้แยกออกจากกันนะครับผมเพื่อที่จะดึงไม้ไอติมออกมาง่ายๆนะครับแต่ต้องระวังนะครับอย่าให้ขาดเหมือนของพี่นะครับผม ตอนนี้พี่บิ๊กก็ได้ดึงมาไว้รอแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม นี่เลยนะครับไอติมนมสตรอเบอรี่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับผม ก็ไปจัดใส่จานได้เลยครับ ไอติมแต่ละแท่งนะครับหน้าตารูปร่างก็จะออกมาแตกต่างกันนะครับผมขึ้นอยู่กับตอนที่เราคนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามากินพร้อมกันครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ หวานหอมสตรอเบอรี่มากเลยนะครับทุกคนแล้วก็เย็นสดชื่นมากเลยนะครับเหมาะกับบรรยากาศร้อนๆแบบนี้มากเลยครับผม นี่เลยนะครับ เนื้อของสตรอเบอรี่นะครับไม่ได้แข็งมากจนเกินไปนะครับในส่วนของนมก็ไม่ได้แข็งมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นนมสดเพียวๆเลยเนี่ยก็จะแข็งกว่านี้นะครับเพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับผมทำง่ายมากเลยครับสุดท้ายนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ